สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง Young Turk Life Story นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญพญาครุฑรุ่นรวยมหาบารมีนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ซึ่ง เหรียญพญาครุฑเนี่ยนะครับปลุกเสกไปเมื่อประมาณกลางเดือนกรกฎาคม 2564 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งปลุกเสกที่โบสถ์ วัดมาบตาพุดนะครับ ซึ่งสำหรับช่วงโควิดนี้นะครับ เป็นการปลุกเสกแบบปิดนะครับ ซึ่งมีพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์ตามปกตินะครับปลุกเสกแบบปิดก็คือไม่ให้ประชาชนเข้าร่วมพิธีนะครับ จะมีแค่ผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะฮะ สำหรับ วันนี้ผมจะพามาชมเนื้อทองขาวฝังอัญมณีนะครับสำหรับพญาครุฑรุ่นรวยมหาบารมี หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับ เหรียญพญาครุฑนี่นะฮะ ครุฑเนี่ยฮะจะช่วยเสริมอำนาจบารมีนะครับ แล้วก็ความรุ่งเรืองให้กับชีวิตนะครับ ก็เป็นเครื่องรางชั้นสูงนะครับ เครื่องรางชั้นสูงสำหรับ พญาครุฑนะฮะ เป็นเนื้อทองขาวนะครับ สำหรับเนื้อทองขาวนี่จะเป็นกำมะหยี่สีเขียวนะฮะมาดูกันเลยนะฮะ สำหรับ เนื้อทองขาวพญาครุฑหลวงพ่อรวยนะฮะนี่ครับ จะเป็นลุ้นอัญมณีนะฮะเห็นไหมฮะ ตรง อกของครุฑนะฮะจะมีอัญมณีสีประจำวันเกิดนะครับ ก็ลุ้นว่าแต่ละลุ้นเนี่ยจะได้สีอะไรนะครับสำหรับลุ้นนี้ได้เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่ะ เรามาชมกันนะฮะ นี่ฮะ สำหรับเนื้อทองขาวฝังอัญมณีนะครับ นี่ฮะ เป็น ครุฑ คมๆเลยฮะ ต้นนี้สวยมากครับ ฝังอัญมณีสีเหลืองนะฮะสำหรับเลขโค้ดนะฮะ เลขโค้ด นี่ฮะเลขโค้ดอยู่ตรงปีก ฝั่งขวานะฮะสักครู่นะฮะ เป็นเลข 526นะฮะนี่ฮะ เลขโค้ดจะดูยากนิดนึงนะฮะนี่ครับ526นะครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามนะฮะสำหรับรายการ ทองขาวฝังอัญมณีเนี่ยนะฮะ สร้างทั้งหมด699 ตนนะครับนี่ฮะครุฑคมๆนะครับ699 ตนถือว่าไม่มากเลยนะครับ นี่ฮะด้านหลังจะเขียนหลวงพ่อรวยนะครับ โอ้โหสวยงามสวยงามจริงๆครับ สำหรับพญาครุฑวัดมาบตาพุดนะฮะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามาดู มาชมอีก เหรียญหนึ่งนะฮะอีกเหรียญหนึ่งนะฮะสำหรับเนื้อทองขาวฝังอัญมณีฮะมาดูนะครับว่าเหรียญนี้จะได้อัญมณีสีประจำวันเกิดสีอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ นะครับ สำหรับ รุ่นนี้นะฮะ จะได้อัญมณีสีอะไรเมื่อกี้เป็นสีเหลือง เอ๊ะโอ้โห สีเหลืองอีกแล้วครับ นี่ฮะ นี่นะครับ สำหรับพญาครุฑนะครับวัดมาบตาพุดเนื้อทองขาวฝังอัญมณีนะครับ โอ้โห ตนที่สองนี่ได้สีเหลืองอีกแล้วครับ เลขโค้ด534นะครับนี่ฮะเลขโค้ดเห็นไหมฮะ นี่ฮะจะอยู่ตรงปีกฝั่งขวานะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ สวยงามมากๆครับ โอ้โหพญาครุฑเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะครับ ป้องกันคุณไสยเสริมอำนาจโชคลาภบารมีนะครับสำหรับพญาครุฑนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้ออื่นต่อนะฮะ ไปดูเนื้ออื่นต่อนะครับ มาดูเนื้อบูโรเดียมนะฮะ บูโรเดียมนะฮะ มาดูเนื้อบูโรเดียมนะครับเราจะได้ บูโรเดียมเป็นกำมะหยี่สีเหลืองนะครับสำหรับบูโรเดียมนะฮะ กำมะหยี่สีเหลืองโอ้โห ลุงแบบวับวับเลยนะครับ บูโรเดียมสวยงามมากๆครับสำหรับบูโรเดียมนะฮะดูฮะ นี่ฮะสวยๆคมๆเลยนะครับสำหรับครุฑวัดมาบตาพุดนะครับ โอ้โหถ้าเลี่ยมไปจะขนาดไหนเนี่ยฮะ ดูนะความสวยความคมไม่ต้องลงกล้องเลยฮะนี่ฮะดูริ้วปีกนะครับดูครับโอ้โห โอ้โหสีนี้สู้แสงน่าดูครับ ด้านหลัง โอ้โห สวยๆเลยครับเลข482นะครับ สำหรับบูโรเดียมนี่ครับ จัดสร้าง 1,499 เหรียญนะครับ 1,499 ตนนะครับขออนุญาตเรียกตนแล้วกันนะฮะ โอ้โห ดูปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วคมๆเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหสำหรับพญาครุฑนะครับ บอกได้เลยว่าเหรียญจริงนี่สวยสุดๆนะฮะสวยสุดๆนะฮะ โอ้โหนี่ฮะนี่ฮะไม่ต้องลงกล้องกันเลยฮะ ดูผ่านกล้องเนี่ยครับ ดูผ่านหน้าจอนะครับดูครับ โอ้โหพญาครุฑหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับคมกริบนะครับ ผิวตึงๆคมๆเลยนะฮะ เนี่ยฮะ สำหรับเนื้อบูโรเดียมนะครับ บูโรเดียมนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ สัตตะนะครับสัตตโลหะองค์ทองปีกเงินนะครับ สัตตโลหะองค์ทองปีกเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ นี่ฮะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองเข้มนะครับขออนุญาตเรียกเป็นสีส้มแล้วกันนะครับนี่ครับ สีเหลืองก็ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ สีส้มแล้วกันนะครับสำหรับเนื้อสตะองค์ทองปีกเงินนะครับ นี่ฮะลักษณะกล่องนะครับ นี่ฮะ มาดูกันเลยโอ้โห สวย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 มากๆครับ เป็นองค์ทองพ่นทรายขัดเงานะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูกำไลที่มือข้อมือนะฮะนี่ฮะ ขัดเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับโอ้โห สตะนะครับเนื้อสตะองค์ทองปีกเงินนะครับ นี่ครับปีกเงินก็มีขัดเงาด้วยครับโอ้โห รายการนี้สวยมากๆครับ ถ้าได้กรอบทองนี่โอ้โหนะฮะ มาดูเลขโค้ดกันนะครับ เลขโค้ด218นะครับนี่ฮะอยู่ ปีกด้านซ้ายล่างนะครับ เป็นสัตตะนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยมากๆครับสำหรับเนื้อสตะองค์ทองปีกเงินนะครับ นี่ครับคมสวยมากๆเลยครับดูหน้าเกรงขามมากเลยครับสำหรับพญาครุฑนะครับ นี่ฮะ ดูหน้าเกรงขามมากๆครับนี่ครับ พญาครุฑวัดมาบตาพุดนะฮะโอ้โหสวยงามสุดๆครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู บูโรเดียมนะฮะอีกเหรียญหนึ่งนะครับเราจะได้เนื้อโทษทีครับเราจะได้เลขอะไรนะฮะ สำหรับบูโรเดียมมาลุ้นเลขกันนะครับบูโรเดียมเราเห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เลขกันนะครับเลขโค้ดกันมาลุ้นเลขโค้ดกันดีกว่านะฮะว่า เราจะได้เลขโค้ดอะไรนะครับสำหรับพญาครุฑรุ่นรวยมหาบารมี หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห วิ้งวิ้งเลยครับสำหรับเนื้อนี้นะฮะบูโรเดียมนะครับ โอ้โห บูโรเดียมสวยงามมากๆครับนี่ฮะดูใกล้ครับนี่ครับ นี่ครับดูนะครับโอ้โห ดูมีอำนาจมากครับนี่ฮะสำหรับพญาครุฑนะฮะ ลุงแบบจัดๆเลยนะครับสำหรับบูโรเดียมนะฮะนี่ครับ นี่ฮะ เลข436นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดูความคมความสวยงามนะฮะนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยงามมากครับสำหรับเนื้อบูโรเดียมนะครับบูโรเดียมพญาครุฑวัดมาบตาพุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสตะอีกหนึ่งลุ้นนะครับอีกหนึ่งลุ้นว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับสำหรับเนื้อสตะนะครับจัดสร้าง499เหรียญนะครับก็สำหรับรายการจัดสร้างเนื้ออื่นๆนะครับ สำหรับรายการจัดสร้างเนื้ออื่นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่า จัดสร้าง เท่าไหร่นะครับจัดสร้างเท่าไหร่นะฮะแต่ละเนื้อแต่ละรายการนะครับวันนี้ผมพามาชมแค่ 3-4 เนื้อแค่นั้นนะฮะ นี่ครับสัตตะองค์ทองนี่ฮะนี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะสวยงามมากๆครับ โอ้โห น่าบูชามากๆครับสำหรับครุฑก็จัดสร้างได้ค่อนข้างสวยงามนะฮะ ค่อนข้างมีความละเอียดนะฮะสำหรับเลขอุ้ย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  ตองสองหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เลขอะไรเอ่ย ตองสองครับนี่ฮะ โอ้โห สตะองค์ทองปีเงินเลขตองสองครับนี่ครับ นี่ฮะเจอทีเด็ดเข้าแล้วครับโอ้โห สวยงามครับเลขสวยด้วยฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยสุดๆครับ สร้าง499เหรียญเท่านั้นนะฮะ สำหรับเลขตองสองนี่โอ้โหค่อนข้างสวยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ พญาครุฑวัดมาบตาพุดนะครับนี่ครับ นี่ฮะ องค์กลางนี่เป็น ทองขาวนะครับทองขาวฝังอัญมณีนะฮะ ขวามือนี่จะเป็น บูโรเดียมนะครับเนื้อบูโรเดียมนะฮะคมๆสวยๆทุกเนื้อเลยนะฮะ นี่ฮะซ้ายมือสุดนี่จะเป็นสัตตะองค์ทองปีกเงินนะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับสำหรับเนื้อสุดท้ายที่ผมจะพาชมนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับซึ่งเป็น เนื้อที่บอกได้ว่าเป็น เนื้อนี้ ทุก เรียกได้ว่ายังไงเอ่ย จัดสร้างทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นต้องมีรายการนี้นะฮะต้องมีรายการนี้ฮะสำหรับรายการ ทองแดงแช่น้ำมนต์ในพิธีปลุกเสกนะครับทองแดงแช่น้ำมนต์ในพิธีปลุกเสกนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะเป็นเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์ในพิธีปลุกเสกนะครับ กำมะหยี่จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะนี่ฮะ จะแช่อยู่ในบาตรน้ำมนต์ แช่อยู่ในบาตรน้ำมนต์นะฮะ ตอนปลุกเสกเลยนะฮะสำหรับเนื้อนี้นะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ ก็จะแช่เป็นตนๆลักษณะนี้เลยครับยังไม่ใส่กล่องนะครับ จะแช่ในบาตรน้ำมนต์เลยนะฮะ สำหรับเนื้อนี้นะฮะดูครับนี่ครับขนาดเนื้อทองแดงนะครับประหลอดขึ้นวิ่งวิ่งเลยนะครับ เป็นเนื้อทีเด็ดนะฮะเนื้อทีเด็ดเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ สำหรับรายการทองแดงแช่น้ำมนต์นี่ฮะ ดูนะครับ ประหลอดขึ้นน้ำทองเยิ้มๆเลยนะครับสำหรับรายการแช่น้ำมนต์นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับ จัดสร้างทั้งหมด800 ตนนะครับ800 ตนสำหรับรายการนี้นะครับทองแดง แช่น้ำมนต์ดูครับดูความสวยงามดูความคมครับดูครับนี่ฮะ โอ้โหสวยงามสุดๆนะครับสำหรับพญาครุฑวัดมาบตาพุดนะครับ จังหวัดระยองนะฮะนี่ฮะอีกหนึ่งเหรียญเหมือนกันครับจะไม่มีซีลมานะครับสำหรับ รายการนี้นะฮะ จะไม่มีซีลมาเนื่องจากเป็นรายการแช่น้ำมนต์นะครับ นี่ครับ ผิวโลหะไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เลยนะครับกลับกลายเป็นขึ้นประหลอดวิ้งวิ้งเลยนะฮะสำหรับรายการ พญาครุฑรายการแช่น้ำมนต์นะครับนี่ฮะคมมากครับ โอ้โห น่าไปเลี่ยมแขวนหน้ารถมากเลยฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พญาครุฑวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับหลวงพ่อรวยนะฮะ สำหรับพญาครุฑหลวงพ่อรวยผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็รบกวนติดตามกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ